เพราะว่าวันนี้บังเอิญฝนตกด้วยนะครับตอนแรกจะไปที่ลาดกระบังนะครับท่านผู้ชม ก็เลยต้องมาขึ้นห้างนะครับห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับพันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะครับ มาเดินได้นะครับงานไม้ก็มี โอ้โห มีมีดด้วย <laughs> ขอโทษครับ มีมีด ส่วนนี้โล่งว่ะ บางส่วนทำไมแน่นจังวะฝั่งโน้นทำไมมันแน่นจังอะ ฝั่งนี้ไม่มาอยู่ฝั่งนี้บ้างอะฝั่งนี้โล่งเลยเนี่ย ฝั่งนี้โล่งเลยนะครับกางเกงยีนเดี๋ยวผมเดินย้อนมาทางนี้แล้วกันนะครับ ผมจะเดินไปดูว่ามัน มีส่วนไหนที่มันหลบๆอยู่ฝั่งนี้ นอกจากเสื้อผ้านะครับ อันนี้มันก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองที่เป็น เสื้อผ้าที่มันมีเกรดนะ วัยรุ่นมาเดินเยอะเลยนะครับ บางส่วนก็อาจจะเป็นเสื้อ ใหม่นะ200 กว่าก็มีนะครับ100 กว่า80นะครับ ก็ถือว่า ผมจะเรียกมือสองดีไหม นี่นะครับ ก็จะมีวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ รองเท้าเยอะเลย
เพราะว่าอันสูงมัน1,000 กว่าบาท
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ บนชั้น 8นะครับชั้น 8 ห้างพันทิพย์ พลาซ่าพันทิพย์งามวงวานนะครับท่านผู้ชม เสื้อผ้ารองเท้าของใช้ ของสะสมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพวกเสื้อผ้านี่คือต้องยกให้เลย มือสองมือหนึ่งนะครับ บ่าเราเดินมาฝั่งนี้แล้วเราเดินออกไปฝั่งโน้นแล้วกัน ผมเดินอ้อมไปทางไหนวะเมื่อกี้เนี่ย ส่วนนี้รู้สึกคนจะแน่นนะ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เนี่ยอย่างพวกเสื้อกันหนาวเงี้ยตัวละ80เอง80 บาทนะครับเสื้อโค้ทเสื้อ ใส่ช่วงหน้าหนาวนี่เยอะเลย ตัวละ70 80อันนี้เท่าไหร่วะตัวละ100นะเสื้อสูทนะครับ เสื้อสูท สูทเกาหลีนะตัวละ100นะครับ <coughs> อันนี้150นะ ตัวละ70 บาทตัวละ100นะครับ ผมก็จะพยายามเดินให้มันทุกซอกทุกมุมนะ นี่มาเจอส่วนที่ว่าเป็นส่วนที่เขา ให้ขายแบกกับพื้นละ2 ตัว 100นะครับ โอ้ผมเดินมาแล้วนี่หว่าตรงนี้เมื่อกี้นะ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปทางโน้นแล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมเดินมาตรงนี้แล้ว ผมจำทางไม่ได้ท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็เป็นชั้น8นะครับผมอยู่ที่ชั้นที่8ของ ห้าง พันทิพย์พลาซ่าหรือพันทิพย์งามวงวานนะครับท่านผู้ชม เป็นตลาดนัดติดแอร์นะครับ สามารถค้นหาทาง Google นำทางนะครับหรือว่า ค้นหาคำว่าตลาดนัดติดแอร์นะครับ ก็จะได้ เห็นในการค้นหานะครับ ตรงนี้จะโล่งนะตรงนี้จะโล่งขึ้น มันจะมีมุมหนึ่งแหละที่มันแน่นกันมากเลยฝั่งโน้นนะ รู้สึกจะไปแออัดกันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมเดินให้ทั่วๆแล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้ว อันนี้ตัวละ70นะครับ อันนี้ตัวเท่าไหร่ ตัวละ50นะครับเสื้อ ประเภทเสื้อวัยรุ่นนี้ก็เยอะนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากมาเดินโดยเฉพาะ อยากมาส่องพระนะเนี่ย ชั้นที่เท่าไหร่นะอยู่ห้างพันทิพย์เนี่ยมี ศูนย์พระนะครับศูนย์พระอยู่ชั้นล่างนะ ผมไม่แน่ใจว่าชั้นอะไรนะ นี่ครับอันนี้หมวกนะ ก็จะเป็นหมวกที่ บอกว่าด้านบนหลายราคานะครับด้านล่าง60กว่าบาท ก็เป็นหมวกของวัยรุ่นนะครับ ตุ๊กตา คิตตี้เยอะเลย พวงกุญแจตัวละ60 บาทนะครับท่านผู้ชม เหมาะเลยสำหรับคุณผู้หญิงนะครับขอโทษนะครับก็แออัดกันเหลือเกิน เดี๋ยวผมขอเก็บรูปนิดนึงนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น บรรยากาศประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ชั้น8นะครับชั้น8ห้าง พันทิพย์งามวงวานนะครับพันทิพย์งามวงวาน ชั้น8นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ระลึกนะครับของสะสมผมพูดผิดนะขออภัยด้วย กระเป๋านะครับแนวญี่ปุ่นใบละ100นะครับฝั่งโน้นนะ <coughs> โอ้ เดี๋ยวผมเดินอ้อมฝั่งนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายตรงนั้นยังไม่หมด เสื้อตัวละ30 4ตัว100นะครับ80 บาท30 บาท
ไปโซนผมมองคนหลายๆ
เอาผักก็มีขายอะบน <laughs> แผงผักก็มีนะท่านผู้ชมเอ้ย ส้มโอก็มี นะครับ แต่ผมว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่มันโล่งที่สุดแล้วนะครับ ส่วนนี้ยังพอหายใจหายคอออก บางส่วนนี้แน่นเอียดเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ บ่าย 3แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวความร้อนไม่ต้องกลัวฝนนะครับท่านผู้ชมก็อยู่บนชั้น8นะครับชั้น8ห้าง พันทิพย์งามวงวานนะครับตัวนี้ เสื้อเกาหลีนะ ตัวละ40 บาทนะครับ3ตัว100นะ ผมเดินออกไปฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมเดินอ้อมไปฝั่งโน้นนะคราวนี้เดินอ้อมด้านหลังนะครับท่านผู้ชม ผมเดินอาจจะสับสนนิดนึงนะเพราะว่ามันงงสถานที่นะครับว่าผมจะเดินไปทางไหนก่อนนะครับ